ค่อย
นั่งไปเนาะ เดินไป
อาตมาไม่เคยโกหกหรอกอาตมาไปกับคณะทัวร์จนแบบพูดง่ายก็คือมัน40-50กว่าคณะแล้วไป
เหนื่อยอย่างพระอาจารย์
บางคณะไปเจอนี่อาตมาบอกว่าโยมไม่ต้องรีบหรอกอาจารย์รู้ไหมว่าผมเป็นใครเนี่ยผมอยู่ไทยเนี่ยผมวิ่งวันหนึ่ง40 กิโล50 กิโล
พุทราบ้านเราหนะเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมใช่พุทราบ้านเราไหม
ใช่
น่าจะได้เด้เนาะ
พุทราป่า
พุทราป่า
ตามบ้านนอกคอกนาเรานี่แหละ
บ้านน้อยบ้าน
ป่าดงคีรี
ดงสิริ
โรงเรียน
อันนี้มันดง
ไม่เป็นไรนะเป็นแค่
ต้นตาลพวกนี้มันจะมีลูก
วัดป่าดงสิริโอ้นี่ครูบาอาจารย์เพิ่นมาเห็นอยู่นี่บอกผู้ว่า
อ๋อ
นี่ท่านพูดภาษาอินเดียได้
จะมาซื้อตรงนี้จะมาซื้อทำตรงนี้
คุณอาจารย์ดงขี้เล็กไหมคะ
นะ
ดงขี้เล็ก
โอ้ยประกล้ากินดอกใหญ่ฟังแต่ซื้อก็เป็นย่านโลดพวด
อาจารย์ ซอยเป็นสั่งเนี่ย
เอากระเจี๊ยบจังไหนรถมาจอด
เอ้าอันโอ้โหไม่มาไทยเนาะ
เอาไปก็หัวจะเห็นเนี่ย แม่เสียไข่ว่าจังไหนกัน
ก็เห็นเนี่ย
เจ้ารถแล่นไกลค่อยมาวัดไทยบ่เนี่ย
ตอนไปยังไม่เห็นนะ
พอตอนนี้ไม่เห็นแต่ว่าเราเอาสู่ฟังอยู่อาจารย์ตรงนี้รู้จักกันอยู่แม่ชี้กับยายตุนอยู่เนี่ยแม่ชี้ตุนอยู่เนี่ย
หนาอยู่ว่า
อาจารย์นี่ยังบุลืมซื้อเล่าเดี๋ยวไล่มีกันอยู่
ที่จริงนะเขาต้อง สั่งตอนเพื่อนเห็นใหม่ๆเนี่ย
อันนี้หัวจะซื้อได้มั้งหัวจะซื้อจะติดต่อได้
ร่างกาย
นี่เด็กมันจะมันเขตเดียวกันว่าอาจารย์ อันนี้บ้าน
วัดลาวอินเตอร์เลยกับว่าลงเสา
เออบางนั่นบาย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 ให้มันนะ
ไปให้แล้ว น้ำใจกัน
ของลูกของหลานมันจะได้ลงเสาไงมันจะได้พ่อง่าย มีวาสนาไงวะเนี่ย
ที่จริงนะ
มีค่ะบารมี
อ้าว ถามว่าของ ถ้าของพระลูกพระหลานนะถ้ามันได้ที่ปุ๊บเนี่ยมันจะไปได้เร็วกว่าคนอื่นเลย